เตรียมพบบทสรุปชีวิต ใบเฟิร์น กับรักแท้ที่ตามหาทั้งชีวิตตามลุ้น ทองประกายแสด ตอนอวสาน ยืนหนึ่งเรตติ้งละครหลังข่าวอันดับหนึ่ง และกระแสความแรงบนโลกโซเชียลมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนเดินทางมาถึง บทสรุปสุดท้ายสำหรับละคร ทองประกายแสด ช่องวัน สามสิบเอ็ด ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง โดยเฉพาะความ fierce ความฟาดฉบับตัวมัมยา ใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ในบท ทองดี หรือ ทองประกาย ที่ชีวิตมาถึงจุดที่อิ่มไปด้วยประสบการณ์ชีวิตแสนโชกโชน โดยเฉพาะ ความรักที่เต็มไปด้วยความอาภัพสัปดาห์ก่อนใบเฟิร์น ทองประกาย ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับหนุ่มใหญ่นักการเมืองอย่าง ก้องสหรัฐสังคปรีชา ประจักษ์ เพราะไม่อยากเป็นตัวตัวปัญหาที่ทำให้ครอบครัวก้องอย่าง น้ำผึ้งณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ คุณหญิงอนง และภัทรพลวัลลภสิริ เบน ลูกชายต้องแตกสลายไปกว่าเดิม แต่ดูทรงชีวิตและความหวังของใบเฟิร์นคงไม่ง่าย เมื่อโชคชะตาเล่นตลกจนทำให้ใบเฟิร์นต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บทสรุปชีวิตของใบเฟิร์นจะเป็นอย่างไร เธอจะได้เจอกับรักแท้ที่ตามหามาทั้งชีวิตหรือไม่ มาตามลุ้นกันตอนอวสานวันพุธที่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ อี พี ยี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เมื่อชะตาฟ้าลิขิตหรือโลกกลั่นแกล้งที่เธอเกิดมาสวยแต่ดันซวยที่เติบโตมาด้วยความยากลำบากและโดดเดี่ยว ชีวิตที่ทะเยอทะยานตะเกียกตะกาย จากดินสู่ฟ้าดาวผ่านผู้ชายทั้งเก้าคนจึงเริ่มต้นขึ้นเธอใช้พวกเขาเหล่านั้นเพื่อเป็นบันไดแห่งชีวิต สู่การเป็นคุณทองประกายที่เลิศหรูและร่ำรวย ทองดีหรือทองประกายรับบทโดยนางเอกใบเฟิร์นพิมชนกเธอมีความใฝ่ฝันถึงชื่อเสียงเงินตราเกียรติยศและสิ่งสำคัญอย่างความรักเธอมีจุดกำเนิดจากเด็กสาวในร้านขายของชำมุ่งสู่เมืองหลวง ที่เธอคิดว่ามีสิ่งดีๆรออยู่จากเสน่ห์และความสวยงามที่มี จึงมีผู้ชายมากมายเข้ามาในชีวิต เธอใช้พวกเขาเหล่านั้นเพื่อเป็นบันไดแห่งชีวิตสู่การเป็นคุณทองประกายที่เลิศหรูและร่ำรวย พร้อมด้วยทัพพระเอกคับจอไม่ว่าจะเป็นก้องสหรัฐ เต๋า สมชาย สนยุค ก้าวจิรายุ เจตเจตพิพัฒน์ โอ๊ตปราโมทย์ ตูมตามยุทธนา อาร์ตพศุตม์ เอียงสิทธาโดยการแสดงของนักแสดงเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าที่ยอดเยี่ยม ภายใต้การกำกับของกู่เอกสิทธิ์ตระกูลเกษมสุขอย่างแน่นอน ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งจะมีผัวได้สักกี่คน มาร่วมค้นหาคำตอบของความรัก มันสำคัญจนทำให้ เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เจอ รักแท้ ทองประกายแสดเป็นบทประพันธ์ของสุวรรณีสุคนธา เป็นเรื่องราวของทองดีหรือทองประกายที่มีความใฝ่ฝันถึงชื่อเสียงเงินตราเกียรติยศมีจุดกำเนิดจากเด็กสาวในร้านขายของชำ มุ่งสู่เมืองหลวง ที่เธอคิดว่ามีสิ่งดีๆรออยู่จากเสน่ห์และความสวยงามที่มี จึงมีผู้ชายมากมายเข้ามาในชีวิต เธอใช้พวกเขาเหล่านั้นเพื่อเป็นบันไดแห่งชีวิตสู่การเป็นคุณทองประกายที่เลิศหรูและร่ำรวย